วันนี้ก็จะมา ขัดปลาที่เลี้ยงไว้นะนะ เหลือแต่ไม่สวยละ ไอ้ที่สวยๆก็ ส่งให้เพื่อนๆไปหมดละ นี่เสาร์อาทิตย์นี้ก็เหลือ หกตัวแล้วก็ข้างในอีกหกตัว แล้วก็ ปลาที่ เก็บไว้อีก สิบตัว นะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะออกยี่สิบตัว เอาไปกัดนะนะ นี่ก็เหลือแต่ไม่สวยแล้วแหละ นี่ก็มานั่งเช็คดูว่า ร่างกายปลาเนี่ยพร้อมไหม คึกคักไหม ป่วยหรือเปล่า อ่ะ ว่าจะออกพรุ่งนี้แหละ เพราะว่า ถ้าปลาไม่พร้อมนี่เอาออกไปกัดนี่ก็แพ้เขานะ นี่หางขาดขาดนี่ก็ไม่เป็นไรนะ หางขาดขาด ขอให้ร่างกายดีแข็งแรงโอเคใช้ได้ เพราะปลากัดมันก็ เราก็ไม่เน้นสวยงามอะไรมากมายนะ มาดูว่าเออ ฟอร์มมาแล้วก็ เอาออกกัดได้เลย นี่ ใช้ได้หมด ใช้ได้หมดทุกตัว ทีนี้ออกกัดเนี่ยเราก็ ค้นหาปลาเบอร์ใหม่ๆไง กัดขนไม่ได้มันดุมากนะ เลี้ยงก็เลี้ยงน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำสีออกชาๆหน่อย นะ ปลาก็จะใหม่ทุกอาทิตย์ นะไม่มีปลาค้างฮัด ปลาที่เพื่อนๆได้รับไปเนี่ยคือปลาใหม่ ไม่มีปลาค้างเพราะว่า อย่างพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็เอาออกกัดทุกตัว เห็นไหม เคาะนี้ก็จะเช็คดูว่าปลาเนี่ย ไม่ตื่นตกใจเสียงดัง นี่ไม่น่าอะไรมา จะกัดขวด ปิดไว้ก่อน จะกัดขวดนะ ปิดไว้ก่อน จะกัดขวดแล้วเลย ต้องปิดไว้ก่อน นะ แล้วดูว่าปลาเนี่ยตื่นไหม ถ้า เคาะงี้ต้อง ไม่ตกใจนะต้องเข้าหาวิ่งเข้าหา แสดงว่าอย่างนี้ใช้ได้ นี่นะ ใช้ได้ ใช้ได้หมด นะยิ่งเคาะยิ่งสู้ นี่ปลา เขี้ยวยาวแน่นอน เห็นไหม ไม่ตกใจเลย ยิ่งเคาะยิ่งสู้ปลาพวกนี้ ก็คือเราเลี้ยง ไม่ให้กลัวไม่ให้กลัวคนเลยนี่พร้อมแล้วนะ พวกนี้นี่ลงขวดไปปุ๊บนี่ กัดทันทีไม่มีการเต้นเลย อืม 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 เห็นไหมวิ่งเข้าใส่หมด ไม่มีการเต้น อืม สู้ สู้ไหมสู้ สู้ทุกตัวไหม สู้สู้สู้ สู้ไหม